เวลาที่เพื่อนๆได้ขึ้นไปยังรถแท็กซี่คันไหนแล้วเห็นว่าเขาเนี่ยมีการนำเอาพระ นำเอาเครื่องรางมาวางไว้หน้ารถเนี่ย เพื่อนๆเคยคิดถึงเรื่องราวอะไรสยองสยองบ้างไหมครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย เบื้องหลังของรถแท็กซี่คันนั้นที่เขาต้องเอาพระมาวางเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าคนขับนะครับเขาต้องการจะได้พุทธคุณอะไรหรอก หากแต่ว่ามันเป็นเรื่องราวของการที่เขาไม่สิพูดไม่ได้ถ้าพูดไปนี่คือสปอยเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้เลยนะเอาเป็นว่าเรื่องราวในวันนี้นะครับมันก็จะเป็นเรื่องจริงเรื่องหนึ่งที่ถ้าหากทุกคนได้ฟังไปแล้วเนี่ยแอดเชื่อเลยว่ามันจะทำให้เพื่อนๆมีความรู้สึกแปลกๆในครั้งต่อไปที่เราได้ขึ้นรถแท็กซี่แล้วไปเห็นองค์พระต่างๆที่วางอยู่หน้ารถนะครับเอาเป็นว่าจะเป็นยังไงกันเราก็มาฟังกันเลยดีกว่ากับรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ในวันนี้นะครับ ที่เรื่องเนี่ยมันก็เริ่มต้นขึ้นมาจากคนขับรถแท็กซี่คนหนึ่งนะครับที่ก็มีแซ่หลิวนะฮะขอเรียกว่าอาหลิวกันแล้วกันซึ่งว่ากันว่าเขานะครับเป็นคนขับรถแท็กซี่ที่มีนิสัยค่อนข้างประหลาดหน่อยครับคืออาหลิวเนี่ยจะเป็นคนที่เพื่อนร่วมงานบอกว่าแปลกฮะคือมักจะเก็บตัวไม่สุงสิงกับเพื่อนร่วมงานอะไรในอู่รถเลยเป็นเหมือนกับพวกนักเรียนมีปัญหาที่เพื่อนในห้องไม่อยากคบนะครับ ที่นั่นนะก็ไม่ใช่ว่าเพื่อนๆไม่ดีเพื่อนๆใจดำอะไรนะแต่แบบพอเพื่อนๆคนไหนจะไปชวนอาหลิวแกพูดคุยเนี่ยแกก็จะพูดคุยเรื่องราวอารมณ์จิตๆนะครับประมาณว่าเขาเนี่ยรู้สึกไม่ชอบสุด็อกสุเหมียวจรจัดเลยถ้าเขาเจอนะเขาจะจับมันมาทรมานนานาหรือไม่นะครับเขาก็จะเอาหน้าไม้คู่ใจของเขาเนี่ยไปกดปุ่มพวกสุเหมียวสุด็อกข้างทางกันเลยทีเดียวซึ่งแบบ ถ้าใครไปคุยกับคนนิสัยแบบนี้เราก็ต้องรู้สึกแปลกๆแล้วใช่ไหมแบบแล้วถ้าวันหนึ่งมันไม่อยากจะจัดการสุเหมียวแล้วมันมาจัดการเราเนี่ยมันจะทำได้ไหมนะครับนั่นแหละฮะเพื่อนๆในอู่เนี่ยก็เลยไม่ค่อยมีใครจะคุยกับเขาสักเท่าไหร่เลยนะครับ หากแต่ว่าหลังๆมาเนี่ยก็เหมือนกับว่าอาการของเฮียหลิวนะครับมันจะเริ่มหนักขึ้นมากกว่าเดิมด้วยครับคือเขาเนี่ยเริ่มมีพฤติกรรมที่โหดร้าย แล้วก็เริ่มมีอาการคิดที่จะบวกทุกคนตั้งแต่คนธรรมดาเพื่อนร่วมงานจนกระทั่งลูกค้าของเขาเลยนะครับจนทำให้ตอนนี้เนี่ยไม่มีใครอยากจะคบกับอาหลิวแล้วครับแต่แต่ว่าในระหว่างที่อาหลิวได้มีอาการจิตหงุดเงียวขึ้นมาง่ายแบบนี้นะครับมันก็มีพฤติกรรมอันนึงของอาหลิวนะที่ได้เกิดขึ้นมาแล้วก็ตรงกันข้ามกับพฤติกรรมนี้เลยครับก็คืออาหลิวเนี่ยเริ่มมีการนำเอาพระพุทธลงพระพุทธรูปนะครับแล้วก็องค์พระต่างๆนานามาติดตั้งเอาไว้ที่หน้าคอนโซลรถหรือไม่ก็ห้อยต่างๆเต็มหน้ารถเลยนะครับที่ไอการห้อยนี้เนี่ยมันไม่ใช่แบบวางธรรมดาแบบวาง หนึ่งจุดสอง จุดนะ แต่เขาบอกว่ามันจะเป็นการตั้งแบบเป็นศาลเจ้าเลยนะครับคือแบบตรงหน้าคอนโซลรถนี่จุดธูปขอหวยอะไรกันได้ประมาณนั้นเลยมากจนกระทั่งพระต่างๆเนี่ยมันบังวิวของเขาเวลาขับรถเลยนะครับและ ก่อนที่เขาจะออกรถในหลายๆครั้งเนี่ยอาหลิวนะครับก็จะมีการสวดมนต์หรือว่าบ่นพรึมพรำอะไรอยู่ในตัวรถของตัวเองด้วยนะครับคือแบบเดี๋ยวนะนี่พอตกเย็นเอาหน้าไม้ไปไล่กดปุ่มชัตดาวน์ซูแมวซูร็อกแต่พอรุ่งเช้าขึ้นมากลับมาไหว้พระนี่นะแล้วแบบนี้องค์บุตรดาจะยกโทษได้เองเหรอ นอกจากนั้นนะครับอาหลิวเนี่ยก็ยังมีอาการแปลกๆอย่างหนึ่งที่เพื่อนร่วมงานในอู่เนี่ยก็ไม่เข้าใจด้วยว่ามันคืออะไรนะครับก็คือเหมือนกับอาหลิวเนี่ยเขาจะมีความกลัวบ้านตัวเองครับคือหลังๆมาเนี่ยนอกจากที่อาหลิวแกจะเอาพระพุทธรูปมาตั้งในรถแล้วใช่ไหมแกเนี่ยก็เข้ามานอนในรถตลอดเลยนะครับคือพอเลิกงานทีไรเนี่ยเขาก็ขับรถกลับไปวางแค่หน้าบ้านนะครับหลังจากนั้นก็วิ่งเข้าไปทำธุระอะไรในบ้านนิดหน่อยคือเข้าไปอาบน้ำเข้าไปปังไส้อะไรแบบนี้เอาข้าวมากินแล้วก็มานอนในรถตลอดเลยนะครับแล้วเวลาที่เขาเข้าไปบ้านเนี่ยมันก็จะเข้าไปแบบแวบๆนะครับคือวิ่งเข้าไปเบ่งขี้ออกแล้วก็พุ่งออกมาเลยซึ่งถึงแม้ว่ามันจะเป็นอาการที่แปลกๆยังไงก็ตามนะครับไอตอนแรกๆเนี่ยเพื่อนร่วมงานก็ไม่ค่อยอยากจะไปยุ่งไปเผือกอะไรกับชีวิตของอาเฮียหลิวมากหรอกครับเพราะแบบ เขาก็รู้ๆกันอยู่ว่าไอ้ความไม่ปกติเนี่ยมันก็เป็นเรื่องธรรมดาของหมอนี่ใช่ไหมครับ หากแต่ว่าเมื่อเวลามันได้ผ่านไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับเพื่อนร่วมงานก็เหมือนกับคิดว่าจะไม่ยุ่งกับอาหลิวไม่ได้แล้วเนื่องจากไออาการหัวร้อนของเขานะครับมันเริ่มแย่ลงมากจนน่าจะเป็นอันตรายต่อพวกลูกค้าต่างๆของแท็กซี่แล้วนะคือเขานะครับเริ่มมีการหัวร้อนขับรถเร็วรุนแรงเหวี่ยงซ้ายไปมาซ้ายขวาจนกระทั่งคนในอู่เนี่ยรับไม่ได้เลยครับนั่นแหละ สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็เลยมีเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งในอู่ของอาหลิวนะครับได้ตัดสินใจหมุนสายไปหาโปลิสครับให้โปลิสเนี่ยมาตักเตือนกับอาหลิวแกหน่อยและ ก็เป็นเวลานี้เองแหละครับที่เรื่องราวแปลกๆต่างๆเนี่ยมันได้เกิดขึ้นซ้ำสามครับ คือเหมือนกับว่าในตอนที่ตำรวจนะครับได้เข้าไปตรวจตายังบ้านของอาหลิวไปเรียกให้อาหลิวออกมาพูดคุยตาอวยกันหน่อยเนี่ยอาหลิวนะครับก็พุ่งออกมาจากบ้านด้วยหน้าตาตื่นเลยครับพร้อมกับจอยเสียขอบคุณตำรวจเป็นการใหญ่เลยบอกว่าตำรวจตำรวจโอ้ขอบคุณลือมากนะตอนนี้เนี่ยตำรวจได้ช่วยเหลืออ้วเลยเอาละรีบพาอ้วไปโรงพักเดี๋ยวนี้ด่วนเลย ซึ่งสภาพของโปลิสในตอนนั้นก็คงจะแบบวอดอฟอมากนะครับ แต่เมื่อมาถึงที่โรงพักปุ๊บเนี่ยอาหลิวนะครับเขาก็ได้เริ่มเล่าเรื่องทุกอย่างที่เขาไปเจอมาให้กับตำรวจฟังเลยก็คือเขาบอกว่าเหมือนกับที่บ้านเขาเนี่ย มันจะมีสิ่งเหนือธรรมชาติสิ่งหนึ่งได้สิงอยู่ครับที่มันเนี่ยมักจะมาร้องโหยหวนแล้วก็หลอกเขาอยู่หลายวันเลยจนมันทำให้เขานะครับ ไม่สามารถกลับเข้าไปนอนในบ้านได้เลยฮะ โดยอาหลิวได้เล่าว่าเหตุที่จะทำให้เขาได้เข้าไปในบ้านนะครับมันก็มีแค่สองเรื่องเท่านั้นก็คือหนึ่งเอากับข้าวเนี่ยไปเก็บกับอะไรไว้ในตู้เย็นที่บ้านแล้วก็ไปหยิบมากินกับสองฮะคือเข้าไปขี้นี่แหละและก่อนที่ตำรวจจะไปเจออาหลิวมาในรอบนี้นะครับอาหลิวเนี่ยก็ได้เข้าไปขี้อย่างที่เดิมเขาทำฮะหากแต่ว่าในระหว่างที่เขาออกมาจากห้องขี้เนี่ยนะอาหลิวก็ได้ยินเสียงมันก็ อยู่ในห้องห้องนึงตลอดเวลาที่เขาก็รู้แล้วว่าเอาแล้วเอาแล้วมาแล้วหากแต่ว่าพออาหลิวกำลังจะหนีนะครับเขาก็เห็นว่ามันมีผีหัวขาดนะ ได้พุ่งออกมาแล้วก็กรีดร้องเป็นภาษาญี่ปุ่นล่องลอยมาหาเขาอย่างรวดเร็วเลยนะครับจนกระทั่งทำให้อาหลิวเนี่ยต้องรีบหน้าตั้งออกมาเจอกับคุณตำรวจเนี่ยแหละซึ่งอันนี้ถ้าหากใครงงว่าผีหัวขาดแล้วทำไมมันถึงร้องเสียงมาได้นะครับคือ มันเป็นผีหัวขาดที่มีแต่หัวนะครับก็คือหัวลอยมาแต่ตัวไม่มีแล้วอาหลิวเนี่ยก็ดันบอกว่าผีมันเป็นผี international ด้วยนะคือร้องออกมาเป็นภาษาญี่ปุ่นฮะซึ่งสาเหตุที่ว่าทำไมมันต้องมีเรื่องราวของญี่ปุ่นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับอันนี้เนี่ยมันก็อาจจะเกิดขึ้นมาจากในช่วงเวลาเดียวกันกับเรื่องราวของเฮียหลิวเนี่ยนะมันก็เหมือนกับจะมีเรื่องราวของผีนักศึกษาญี่ปุ่นคนหนึ่งนะครับที่ว่ากันว่าเธอเนี่ย ก็ได้บินมาตายยังไต้หวันหรือว่าดินแดนที่ได้เกิดเหตุนี่นะครับหากแต่ว่าก็ยังไม่มีใครรู้เลยครับว่าศพของเธอเนี่ยได้หายไปที่ไหนมันก็เลยได้เกิดเรื่องแปลกๆขึ้นหลังจากนั้นเลยคือเหมือนกับว่าในช่วงนั้นเองเนี่ยจะมีชาวไต้หวันจำนวนมากนะครับเขาพูดถึงเรื่องการที่เขาได้รับโทรศัพท์ขึ้นมานะเสร็จแล้วแทนที่โทรศัพท์มันจะพูดเป็นภาษาจีนภาษาฮกเกี้ยนอะไรก็ตามนะครับมันกลับร้องตะโกนออกมาเป็นภาษาญี่ปุ่นที่พวกเขาไม่เข้าใจอะไรประมาณนั้นนั่นแหละซึ่งไอ้ความหลอนอันนี้นะครับก็ไม่แน่ใจว่ามันเกิดขึ้นมาจากความที่ข่าวเด็กหายในตอนนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องดังขึ้นมามากหรือเปล่าเนื่องด้วยว่าไอ้การที่มีคนต่างชาติอะไรมาเสียชีวิตในดินแดนของพวกเขาเนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยเกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้งนักนะครับดังนั้นเองพอเกิดขึ้นมาครั้งหนึ่งทีเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นข่าวดังตูมตามและผู้คนก็ประโคมข่าวกันไปใหญ่เลยแหละครับแล้วประเด็นก็คือชาวไต้หวันเนี่ยก็ไม่ต่างอะไรกับชาวไทยหรอกครับก็คือมักจะมีเรื่องราวของผีสางนางไม้อะไรแบบนี้เข้ามาเกี่ยวนะครับดังนั้นเองมันก็เลยได้เกิดตำนานเมืองหลอนๆขึ้นมาเลยแล้วอาเฮียหลิวที่เป็นคนขับแท็กซี่เนี่ยก็อาจจะไปได้ยินเรื่องหลอนๆนี้จนเขาเอามาคิดมากแล้วก็เกิดเห็นภาพหลอนหรือเปล่าหรือว่า มันจะเป็นอะไรอย่างอื่นที่มากไปกว่านั้นครับซึ่งก่อนจะไปถึงเรื่องอะไรอย่างอื่นที่ว่าเนี่ยแอดก็ต้องขอแวะมาเล่ากับเรื่องราวของหญิงญี่ปุ่นคนนั้นที่เขาได้หายตัวไปก่อนนะครับว่าเธอเป็นใครล่ะเพราะว่ามันจำเป็นอย่างมากต่อการที่จะเข้าใจเรื่องราวในวันนี้นะครับก็คือแม่นางมาริโกะอิงุจิหรือว่าหญิงที่หายตัวไปคนดังกล่าวเนี่ยนะครับ เธอเนี่ยก็เป็นหญิงนักเรียนญี่ปุ่นคนหนึ่งอายุ ยี่สิบสาม ครับ ที่ก็เพิ่งจบการศึกษามาอย่างหมาดๆเลย ที่หลังจากจบมาปุ๊บนะครับ เธอก็ทำอย่างพวกญี่ปุ่นชนชั้นสูงเลยที่เขาเหมือนกับจะมีวัฒนธรรมแกปเยียนะครับ ก็คือให้เด็กญี่ปุ่นจบใหม่เนี่ยได้ไปท่องเที่ยวแล้วก็หาประสบการณ์อะไรยังชาติอื่นๆก่อนที่จะได้มาทำงานนะครับ นั่นแหละฮะ แม่นางมาริโกะก็ได้ทำแบบนั้นแล้วก็คือวางแผนจะไปเที่ยวที่ต่างๆรอบโลกนะครับ โดยมีเป้าหมายแรกเลยของเธอก็คือยังดินแดนไต้หวันนี่เองครับ ซึ่งไต้หวันเนี่ยก็เหมือนจะเป็นดินแดนที่ฮิตมากสำหรับนักท่องเที่ยวญี่ปุ่นมือใหม่เลยนะ เนื่องจากว่าไต้หวันนะครับ มันก็อยู่ไม่ห่างไกลอะไรจากญี่ปุ่นด้วย และที่สำคัญก็คือไต้หวันเนี่ยก็เป็นเมืองซึ่งขึ้นชื่อเรื่องความปลอดภัยสูงครับ ก็คือจะมีลักษณะอะไรหลายๆอย่างคล้ายกับญี่ปุ่นเลยเนี่ยแหละ ดังนั้นเองนะครับ เด็กจบใหม่หลายๆคนก็เลยใช้วิธีแบบฝึก up level ในการท่องเที่ยวของตนเองโดยการมาลงไต้หวันอยู่บ่อยๆ ซึ่งแม่นางมาริโกะของเราเนี่ยครับ เธอก็ได้ดำเนินมาถึงไต้หวันในวันที่ ยี่สิบ เมษายนของปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ครับ มันลงยังเมืองไทเปซึ่งเป็นเมืองหลวงของไต้หวันเลย แล้วก็ได้เริ่มออกเดินทางไปโดยการใช้รถไฟนะครับ เดินไปยังที่ต่างๆ แล้วก็หาโรงแรมถูกๆพักเข้ายังณที่นั้นนะฮะ ซึ่งอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ ด้วยความที่มันเป็นยุค เก้าสิบ อะไรแบบนี้หรือเปล่า อินเทอร์เน็ตเนี่ยมันก็ยังไม่ได้แพร่หลายไง ในการท่องเที่ยวแม่นางก็เลยไม่ได้มีการจองโรงแรมอะไรไว้ล่วงหน้าเลย นอกจากนั้นนะครับ เวลาเธอจะติดต่อกับครอบครัวอะไรที่บ้านเนี่ย มันก็ไม่ได้สะดวกเหมือนกับในยุคนี้นะครับ ที่แบบจะส่งสติกเกอร์ ไลน์ FNDiary ไปบอกว่าเนี่ยฉันถึงแล้วนะ ฉันปลอดภัยอะไรแบบนี้นะ หากแต่ว่าเธอนะครับ ก็ได้ใช้วิธีติดต่อครอบครัวแบบคลาสสิกอย่างการโทรทางไกล ซึ่งแบบแต่ก่อนเนี่ยมันก็มีราคาแพงมากเลยนะ หรือไม่ก็เขียนโปสการ์ดกลับไปถึงที่บ้านนะครับ ว่าแบบมาถึงแล้วนะ ปลอดภัยแล้วนะ อะไรประมาณนี้นะครับ ที่แม่นางมาริโกะก็ได้ทำเป็นประจำเมื่อถึงกับที่หมายใหม่ๆนะครับ เพื่อจะให้ครอบครัวเนี่ยได้รู้ว่าเธอปลอดภัยแล้วโดยแผนการท่องเที่ยวของเธอในครั้งนี้เนี่ยก็เหมือนกับเธอเนี่ยจะมุ่งลงไปยังทางตอนใต้ของไต้หวันเลยครับ ก็คือจากไทเปเนี่ยดิ่งลงไปยังไถหนาน ซึ่งก็เป็นเมืองหลวงทางตอนใต้นะครับ เพื่อที่จะไปเที่ยวยังส่วนที่ไม่ค่อยเจริญเท่าไหร่เพื่อจะเห็นแบบวิถีชีวิตของชาวไต้หวันแบบจริงๆเนี่ยแหละ แต่ทว่าปัญหาเนี่ยมันก็อยู่ที่ความไม่เจริญแบบนั้นแหละครับ เพราะว่าไอการจะคมนาคมไปยังที่ตรงนั้นอะไรได้เนี่ยนะ มันจะไม่ค่อยสะดวกเหมือนทางตอนเหนือนะครับ คือแบบกว่าจะกระโดดข้ามจากอีกเมืองนึงไปอีกเมืองนึงทีเนี่ย บางทีนั่งรถไฟไปรวดเดียวมันไม่ถึง จำเป็นจะต้องมีการต่อรถเมล์อาศัยรถแท็กซี่อะไรต่อไปอีก ซึ่งนั่นแหละครับขนาดเรื่องการเดินทางเนี่ยมันยังสมบุกสมบันขนาดนี้นะครับเราก็ไม่ต้องพูดถึงเลยว่าไอการหาที่พักอาศัยเนี่ยมันจะลำบากขนาดไหนนะครับเพราะว่ากันว่าพอมาถึงเมืองไถหนานปุ๊บนะครับแม่นางมาริโกะเนี่ยก็ไม่สามารถหาที่พักได้ครับเนื่องจากที่พักส่วนใหญ่ซึ่งมันเป็นโรงแรมเนี่ยราคามันก็แบบแพงมากจนเธอรับไม่ไหวเลยแหละครับแล้วจะไปหาโฮสเทลอะไรอยู่เนี่ยมันก็ไม่ได้ง่ายๆเหมือนยุคนี้ที่มันมีเน็ตไงนั่นแหละครับพอมาถึงเมืองไถหนานเนี่ยแม่นางมาริโกะนะครับก็เลยได้ระเห็จเล่ร่อนอยู่ในเมืองสักพักจนกระทั่ง ไอ้คนขับแท็กซี่ที่เธอได้ใช้บริการนำเที่ยวอยู่เนี่ยนะครับเขาก็ได้ยื่นข้อเสนอกับเธอขึ้นมาให้ว่า เอาอย่างนี้ไหมล่ะหนูหนูมาพักที่บ้านฉันก่อนก็ได้นะซึ่งอันนี้เนี่ยเพื่อนๆอย่ามองว่าแปลกนะครับแบบคนขับแท็กซี่เรียกให้แม่น้องหญิงมานอนที่บ้านได้เนี่ยเพราะว่าในสมัยก่อนเมื่อไต้หวันกำลังพัฒนาประเทศตนเองให้แบบเริ่มมีเศรษฐกิจอะไรที่ดีขึ้นแล้วเขาก็พยายามจะเอาการท่องเที่ยวเนี่ยมาชักจูงให้นักท่องเที่ยวเอาเงินเข้ามาให้นะครับหากแต่ว่าในตอนนั้นเนี่ยมันจะยังไม่มีโรงแรมโฮสเทลอะไรกันผุดขึ้นมาเยอะแยะไงมันก็เลยได้เกิดธุรกิจขึ้นมาใหม่ครับก็คือไอ้พวกแท็กซี่ต่างๆเนี่ยนอกจากเขาจะให้บริการทัวร์เมืองแล้วนะเขาก็จะเอาบ้านของตัวเองนะครับจัดเป็นอารมณ์ประมาณ Airbnb ในยุคนี้เนี่ยแหละที่แบบนำพาเที่ยวเสร็จก็พามาพักที่บ้านอะไรเลยเสร็จสรรพเป็นแพ็กเกจนะครับ ซึ่งในตอนแรกเองเมื่อแม่นางมาริโกะได้ถูกรับคำเชิญแบบนี้เนี่ยเธอก็แบบสองจิตสองใจอยู่เหมือนกันแหละด้วยความที่ว่าหนึ่งเธอก็เป็นผู้หญิงนะจะให้ไปพักอยู่บ้านเดียวกับคนอื่นยังไงใช่ไหมแล้วคนที่ชวนเนี่ยก็ดันเป็นเพศชายด้วยนะครับเธอก็เลยได้คิดอยู่สักพักจนกระทั่งในที่สุดเหมือนกับตกเย็นแล้วแม่นางมาริโกะจะหาที่ซุกหัวนอนไม่ได้สักทีเธอก็เลยต้องจำใจเข้าไปพักยังที่อาศัยเดียวกับพี่คนขับแท็กซี่ดังกล่าวเนี่ยแหละครับแล้วก็เหมือนกับว่ามันจะเป็นประสบการณ์ที่แบบดีมากเลยนะครับคือพี่คนขับแท็กซี่เนี่ยก็พาเธอไปนำเที่ยวยังที่ต่างๆของเมืองไต้หวันไปแบบ local อะไรกันเลยนำซ้ำพอมาในบ้านอะไรเนี่ยก็รับแขกแม่นางมาริโกะอย่างดีมากก็เลยทำให้มาริโกะเนี่ยรู้สึกประทับใจกับไอ้ประสบการณ์ Airbnb ในสไตล์ของไต้หวันแบบนี้เลยซึ่งพอผ่านไป สองถึงสาม วันเนี่ยแท็กซี่คันนั้นนะครับก็ได้นำแม่นางมาริโกะเนี่ยไปส่งยังสถานีรถไฟของไทหนานครับเพื่อจะมุ่งหน้าไปยังเมืองต่อไปและไอตอนนี้เองเนี่ยแหละแม่นางมาริโกะนะครับก็ได้มีการซื้อโปสการ์ดอีกใบนะครับเพื่อจะเขียนบอกกับครอบครัวเขาที่อยู่ทางญี่ปุ่นว่าแผนต่อไปเนี่ยเธอจะไปไหนและเธอจะกลับไปที่ญี่ปุ่นเมื่อไหร่นะครับซึ่งด้วยความที่ว่าไอ้เป้าหมายหน้าเนี่ยมันจะเป็นเป้าหมายสุดท้ายแล้วที่เธอจะไปแล้วก็กลับญี่ปุ่นนะครับเธอก็เลยได้เขียนโปสการ์ดนั้นเนี่ยเป็นครั้งสุดท้ายเลยบอกประมาณว่าเดี๋ยววันที่แปดเมษายนเนี่ยเธอจะกลับไปถึงญี่ปุ่นนะไปรอรับเธอที่สนามบินได้เลยหากแต่ว่าเมื่อวันที่แปดเมษายนมาถึงและครอบครัวของแม่นางมาริโกะก็ไปรอรับเธอที่สนามบินนะครับ ครอบครัวเนี่ยก็ไม่ได้เห็นว่าแม่นางมาริโกะได้เดินออกมาจากสนามบินเลยครับทำให้ผู้เป็นแม่เนี่ยรู้สึกใจไม่ดีเลยผู้เป็นแม่ก็เลยได้เดินไปถามกับทางสายการบินของแม่นางมาริโกะนะครับว่าแบบมีคนอะไรชื่อนี้ยังติดเรื่องการเอากระเป๋าออกมาไม่ได้หรือเปล่าหรือว่าเธอยังมีเรื่องอะไรต้องอยู่บนเครื่องบินนะครับหากแต่ว่าทางสายการบินเนี่ยก็ได้ให้คำตอบที่น่าตกใจมากกับคุณแม่มาครับก็คือ ไม่มีฮะคือแม่นางมาริโกะเนี่ยไม่มีแม้กระทั่งชื่อว่าเธอได้ boarding ขึ้นมายังเครื่องบินลำนั้นเลยนะครับนั่นก็หมายความว่าปัจจุบันเนี่ยเธอก็ยังอยู่ที่ไต้หวันอยู่ละสินั่นแหละครับก็เลยทำให้ผู้แม่ของมาริโกะเนี่ยรู้สึกอยู่ไม่สุขใจแล้วครับถึงกับทางที่ผู้แม่นะครับต้องตีตั๋วบินไปยังไต้หวันเลยเพื่อจะไปตามหาลูกสาวของเธอนะครับ และด้วยความที่ว่าไอ้คดีนี้นะครับมันเป็นคดีเกี่ยวกับชาวต่างชาติไงทางตำรวจไต้หวันในตอนนั้นเนี่ยก็เลยได้ให้ความสำคัญกับคดีนี้เป็นพิเศษเลยครับเพราะอย่างที่แอดได้เกริ่นไปในตอนเมื่อกี้ใช่ไหมครับว่าในตอนนี้เนี่ยไต้หวันเขาจะมีการพยายามโปรโมทการท่องเที่ยวอย่าง hardcore มากโดยเฉพาะสำหรับชาวญี่ปุ่นนะครับเพื่อหวังให้ชาวญี่ปุ่นเนี่ยเอาเงินมาให้เขาเยอะๆครับแต่ถ้าหากได้เกิดเรื่องราวเสียหายๆกับชาวญี่ปุ่นแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องที่ไม่งามอย่างแน่นอนเกี่ยวกับเรื่องการท่องเที่ยวของไต้หวันนะครับผมนั่นแหละตำรวจในตอนนั้นก็เลยพยายามกระจายข่าวไปเพื่อจะตามหาตัวแม่นางมาริโกะเนี่ยให้เจอจนกระทั่งกลายเป็นเรื่องราว Talk of the Town ของไต้หวันไปเลยฮะ หากแต่ว่า ไม่ว่าจะหายังไงก็ตามนะครับมันก็เหมือนกับจะไม่มีใครนะครับเขาได้พบกับแม่น้องนางมาริโกะดังกล่าวเลย และในตอนนั้นเองเนี่ยตำรวจนะครับก็เหมือนกับจะเริ่มสืบไปยังพยานบุคคลอะไรต่างๆที่ได้เจอกับแม่นางมาริโกะแล้วครับซึ่งคนสุดท้ายที่เขาได้เจอแม่นางมาริโกะซึ่งเธอได้เขียนไปในโปสการ์ดบอกเนี่ยก็คือคุณพี่คนขับแท็กซี่ที่ได้ให้เธอไปใช้บริการ Airbnb อะไรที่บ้านเขาเนี่ยแหละ แต่ทว่าพอตำรวจได้ไปจับอาเฮียคนขับแท็กซี่คนนั้นมาสอบสวนดูนะครับ ก็เหมือนกับว่าคนขับแท็กซี่คนนั้นเนี่ยจะมีพยานทางด้านบุคคลแล้วก็ที่อยู่อย่างพร้อมเพรียงเลยครับว่าเขาเนี่ยได้ไปส่งแม่นางมาริโกะที่สถานีรถไฟของไถหนานจริงๆนะครับ ที่แม่นางมาริโกะก็ได้บอกกับเขาว่าเป้าหมายของเธอในเมืองต่อไปเนี่ยก็จะเป็นเมืองเกาสงซึ่งจะอยู่ทางตอนล่างๆไปอีกของไต้หวันนะครับซึ่งณเมืองแห่งนั้นเองเนี่ยแหละก็จะทำให้เรามาเชื่อมโยงกับไอ้ตาคนขับแท็กซี่ตะหลิวคนดังกล่าวเนี่ยลืมไปหรือยังครับคือคนแรกที่ไอ้ได้เล่าเรื่องว่าเขาเนี่ยได้เอาพระพุทธรูปมาตั้งไว้หน้าเต็มคันรถนั่นแหละครับที่ตอนแรกก็เหมือนจะมีข่าวลือว่า ตาแท็กซี่รถพระพุทธรูปคันนี้ก็เป็นคนที่ได้ไปรับตัวน้องนางมาริโกะมาจากสถานีของเกาสงแล้วก็พาน้องนางเนี่ยไปท่องเที่ยวต่อนะครับก็เลยทำให้แท็กซี่คนนี้เนี่ยเหมือนจะกลายเป็นคนสุดท้ายที่ได้เห็นแม่นางมาริโกะแทน หากแต่ตอนแรกๆที่ตำรวจได้ไปสอบสวนอาหลิวนะครับก็เหมือนกับเฮียหลิวเนี่ยแกจะบอกว่ามึนๆไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับแม่นางมาริโกะเลยนะครับจนกระทั่งมาถึงตอนที่เฮียแกได้โดนผีหลอกนี่แหละสุดท้ายนะครับเฮียหลิวก็เลยได้เฉลยออกมาว่าแกน่ะมีส่วนอะไรเกี่ยวข้องกับแม่นางมาริโกะจริงๆครับคือเหมือนตอนที่เธอมาถึงในเมืองเกาสงเนี่ยนะอาเฮียหลิวคนเนี้ยก็เป็นคนที่ไปรับเธอมาท่องเที่ยวในเมืองเนี่ยแหละและเขาก็ทำเหมือนกับที่คนขับแท็กซี่ได้ทำมาในเมืองที่แล้วเลยครับก็คือมีการชวนให้แม่นางมาริโกะเนี่ยมาพักที่บ้านของเขาด้วยซึ่งแม่นางมาริโกะหลังจากที่ได้เจอประสบการณ์ที่ดีงามมาในเมืองที่แล้วใช่ไหมเธอก็เลยคิดว่าเออเนี่ยนะไอเรื่องการที่แท็กซี่ชวนไปนอนที่บ้านแบบเป็น Airbnb มันก็คงจะเป็นเรื่องปกติของไต้หวันแล้วเธอก็เลยได้ตอบตกลงยอมไปพักยังบ้านอาหลิวแบบไม่ได้คิดอะไรมากเลยครับ หากแต่ว่า มันก็ไม่เหมือนกับครั้งที่ผ่านมานะสิเพราะเหมือนกับมันจะมีอะไรบางอย่างในตัวแม่นางมาริโกะนะครับที่ทำให้อาเฮียหลิวผู้นี้เนี่ยรู้สึกเห็นเธอแล้วแบบงี่ขึ้นมานะฮะคือแบบ นอกจากที่อาเฮียหลิวเนี่ยจะเสนอที่พักให้กับแม่นางมาริโกะนะครับอาเฮียหลิวเนี่ยยังได้เสนอแหนมของเขาให้กับแม่นางมาริโกะด้วยนะครับคือแบบเนี่ย you know you know this is a Taiwan food Taiwan sausage you อยากลองไหมเนี่ย sleep with me free breakfast ก็เสนอไปอย่างนั้นให้กับแม่นางมาริโกะแล้วนะครับซึ่งแม่นางมาริโกะก็แบบไม่ได้สิ ฉันมาเป็นนักท่องเที่ยวหาวัฒนธรรมค่ะฉันไม่ได้มาหาของกินอะไรแบบนี้คือเธอก็เลยได้ปฏิเสธเขาไปนะครับและก็ไม่รู้ว่าทำไมพอหลังจากที่แม่นางมาริโกะได้ปฏิเสธเสร็จแล้วเนี่ยเธอก็ยังตัดสินใจที่จะนอนในบ้านของอาหลิวต่อนะครับแต่ทว่าในค่ำคืนนั้นเองแหละก็เหมือนกับอาหลิวนะครับจะไม่พอใจอย่างมากหลังจากที่เขาได้รับการปฏิเสธมาฮะ อาหลิวเนี่ยก็เลยได้ไปหยิบหน้าไม้ที่เขาชอบเอาไปโม้กับเพื่อนบ้านว่าเขาเอาไปกดปุ่ม shutdown สุเหมียวสุด็อกจรจัดอยู่เรื่อยๆนี่แหละ มากดปุ่ม shutdown แม่นางมาริโกะจนดัง ในบ้านเลยนะครับ นอกจากนั้นยังไม่พอครับคือหลังจากที่เขาได้กดปุ่ม shutdown แม่นางมาริโกะไปเสร็จเนี่ยไอเฮียแกนะครับก็ได้ดึงเปาะชิ้นส่วนของแม่นางมาริโกะออกมาด้วยคือว่ากันว่าเขาเอาส่วนบนสุดก็คือเป็นส่วน the head นะครับ ออกมาฮะเพื่อจะมั่นใจให้ได้ว่าระบบของแม่นางมาริโกะเนี่ยมันได้ตัด shutdown ไปหมดนะครับ หลังจากนั้นเขาก็จัดแจงเอาแม่นางมาริโกะเนี่ยไปหมกอยู่ยังรากมะม่วงเลยครับโดยคิดว่าไอการทำแบบนี้เนี่ยจะทำให้เขารอดจากตำรวจได้แล้วครับซึ่งเอาจริงๆถามว่ามันจะรอดไหมมันก็นับว่ารอดได้นะครับเพราะว่าตั้งแต่ที่เฮียแกได้ก่อเรื่องนี้อะไรไปเนี่ยก็ไม่มีใครมาสงสัยไอเฮียหลิวเลยครับเนื่องจากอยู่ที่ทำงานเนี่ยก็ไม่ค่อยมีใครจะมายุ่งอะไรกับเขาอยู่แล้วใช่ไหมหากแต่ว่าเฮียแกเนี่ยดันไม่รอดจากผีของแม่นางมาริโกะครับเพราะว่าเมื่อเขากลับมาบ้านและนอนในคืนนั้นเองเนี่ยเขาก็พบว่ามันมีหัวของแม่นางมาริโกะนะครับมันลอยอยู่ในบ้านเขาแล้วแล้วปากเนี่ยก็ตะโกนว่านาเซนาเซนาเซดาแปลว่า ทำไม ทำไม ทำไมถึงทำกับฉันได้อะไรประมาณนี้นะครับผมนั่นแหละฮะเฮียหลิวแกก็เลยแบบไม่กล้านอนในบ้านเลยครับก็พุ่งออกไปนอนในรถแท็กซี่หลังจากนั้นมานะครับไอเฮียหลิวเนี่ยก็เริ่มไปสะสมหาองค์พระมาครับประดับไว้ในตามลงตามรถอะไรเพียบเพื่อหวังว่าองค์พระต่างๆเนี่ยนะครับจะช่วยคนชั่วๆอย่างเฮียแกเขาได้ครับ นั่นแหละครับก็เลยเป็นเหตุที่เฮียแกเนี่ยได้แปลงหน้ารถของตัวเองนะครับให้มันเป็นดั่งศาลเจ้าเลยคือในตอนนั้นพอพี่แท็กซี่ได้ยินว่ามีอะไรที่เป็นเครื่องรางจะช่วยไล่ผงไล่ผีไหแม่นงแม่นาคกล่องดูดวิญญาณเนี่ย แท็กซี่ก็ไปหามาหมดเลยนะครับคือแท็กซี่นี่ก็ไม่เบานะปราบเขาในร่างคนเสร็จแล้วยังจะปราบเขาที่เป็นร่างวิญญาณอีก แล้วมันก็เหมือนอยู่มีครั้งหนึ่งนะฮะที่แท็กซี่เนี่ยตัดสินใจจะสู้กับวิญญาณร้ายจริงๆครับ คือพอตอนไอ้หัวผีมันจะบินมาถึงใช่ไหมแท็กซี่นะครับก็เอากล่องดูดวิญญาณเนี่ยไปเปิดใส่ผีมาเลยครับแล้วผีมันก็ร้องกรีดกรีดกรีดขึ้นมาทันทีเลยพร้อมกับบอกเป็นภาษาญี่ปุ่นว่าโคเดวะออปตัสคือประมาณว่านี่เป็นแว่นตาออปตัสรุ่นฮูเวอร์ สองจุดศูนย์ ใช่ไหมเนี่ยข้าได้ข่าวมาเหมือนกันว่ามันเป็นแว่นใหม่ที่ผลิตมาจากเทคโนโลยีดีโลหะนิชิโนไทเทเนียมที่ว่ากันว่ามีความแข็งแกร่งคงทนดังเหล็กหนาคืนรูปได้แต่ว่ามันกลับเบาบางดังผ้าอนามัยเอามาเจ้าจงเอามาใส่ให้ข้าเพราะว่าข้านะไม่มีมือซึ่งเมื่อผีได้พูดเวลานั้นแหละครับมันก็ทำให้ไอเฮียแท็กซี่เนี่ยเพิ่งสำเนียกตนขึ้นมาได้ว่าอ้าวไอ้กล่องที่เขาได้หยิบมาเนี่ยมันไม่ใช่กล่องดูดวิญญาณแต่มันเป็นกล่องแว่นออปตัสโอ้ my god พี่คนขับแท็กซี่ก็เลยบอกไม่ให้ไอ้ของนั้นมันของดีถ้าเจ้าอยากได้เนี่ยเจ้าก็ไปซื้อเองสิลิงก์สั่งซื้ออยู่ด้านล่างข้าเนี่ยอุตส่าห์ไปได้โค้ดลับ FNDiary มาใช้เป็นส่วนลดจะให้แบ่งให้ง่ายๆแบบนี้เนี่ยข้าไม่แบ่งให้เจ้าหรอกนะนั่นแหละฮะพอพี่คนขับแท็กซี่ได้กวนตีนขึ้นมากแบบนี้ผีมันก็เลยยิ่งโกรธขึ้นหนักกว่าเดิมอีกครับอลวงอลวาดแล้วก็จะลอยเหาะมากระโดดกัดคอพี่แท็กซี่นะครับทำให้พี่แท็กซี่ต้องหนีออกไปนอกบ้านจนกระทั่งตำรวจมาช่วยเหลือเขาไปเนี่ยแหละครับที่เมื่อตำรวจได้เข้ามาบุกบ้านของเฮียแกปุ๊บนะครับแทนที่เฮียแกจะกลัวว่าตำรวจจะมาจับเนี่ยเฮียแกก็แบบดีใจมากเลยครับว่าแบบตำรวจได้มาช่วยเฮียแกให้พ้นจากผีอะไรแบบนี้แล้วนั่นเองอาเฮียหลิวก็เลยได้สารภาพเรื่องราวทั้งหมดพร้อมกับ บอกพิกัดรากมะม่วงที่เขาได้เอาแม่นางมาริโกะเนี่ยไปแช่อยู่ด้วยนะครับหากแต่ว่าเมื่อตำรวจได้พุ่งไปถึงที่เกิดเหตุเนี่ย พวกตำรวจนะครับก็ได้เจอแต่เพียงแค่ร่างของแม่นางมาริโกะครับหากแต่ว่าหัวเนี่ยมันไม่อยู่เลยครับทั้งทั้งที่อาเฮียหลิวเนี่ยแกก็ยืนยันจริงๆว่าตอนที่อาหลิวเนี่ยได้เอาน้องมาริโกะมาเฝ้ารากมะม่วงเนี่ยนะเขาก็ได้เอามาครบทั้งเซตนะครับ แต่เรื่องที่น่าเจ็บปวดของเรื่องนี้ก็คือหลังจากที่ตำรวจได้จับอาเฮียหลิวไปเนี่ยมันก็เหมือนกับอาเฮียหลิวนะครับจะถูกวิเคราะห์ว่าเขาเนี่ย ก็เหมือนกับจะมีอาการทางจิตอะไรบางอย่างอยู่เฮียหลิวก็เลยเหมือนกับจะไม่ต้องรับโทษอะไรเหมือนกับพวกนักกดปุ่มชัตดาวน์ทั่วไปนะครับนำซ้ำพอเขาได้เข้าไปอยู่ยังสถานบำบัดเนี่ยก็ว่ากันว่าเขาเนี่ยได้รับการดูแลดีอะไรอย่างมากมายด้วยนะครับซึ่งมันก็เป็นการปวดใจมากเลยสำหรับครอบครัวของแม่นางมาริโกะนะครับและปัจจุบันเนี่ย ก็ว่ากันว่ายังไม่ได้มีใครไปค้นพบส่วน The Head ของน้องมาริโกะที่ก็ไม่รู้ว่าไปล่องลอยอยู่ตรงไหนเลยนะครับจนทำให้เกิดเป็นตำนานเรื่องหัวล่องลอยแบบหลอนๆขึ้นมาเนี่ยแหละที่แบบถ้าหากเพื่อนๆมีคดีอะไรเด็ดๆหลอนๆแบบนี้อยากให้แอดมาเล่าให้ฟังอีกนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาแนะนำกันได้ที่ด้านล่างเด้อและสำหรับวันนี้นะครับแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเนอะบ๊ายบาย